สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม PKXD กันนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวของเราใหม่กันนะคะ นี่ค่ะมาแต่งตัวกันใหม่เลย ดูสีนี้เหมือนเดิม เอาหน้าไหนดีเราจะแต่งเป็นสีม่วงแต่ไม่ใช่คุโรมินะคะ ผมเราจะแต่งเป็นสีไหนดี เอาไหนดี อ๋อเห็นแล้ว อันนี้แหละสวย แล้วก็มาเสื้ออันนี้ กระโปรงเราจะเอากระโปรงเรา หาดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่อันนี้เข้ากัน รองเท้าเราจะเอาเป็นสีม่วง นี่ค่ะ อันนี้เลย เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย เอาอันนี้ละค่ะ อุ้ยแต่ตังค์ไม่พอ ไม่เอาดีกว่า โอเค แค่นั้นแหละ หูฟัง ลืมหูฟังไปเลย โอเคค่ะ อันนี้เลย ตึ้ง เอาอันนี้นะคะ อุ้ย สถานีรถใต้ดินเอ้ย เขาวงกต เขาวงกต ไปไม่ได้ ทางตัน เฮ้ย ทางนี้ไปได้ ไปได้ ไปได้ เฮ้ย เฮ้ย ออกเรื่องแบบได้ด้วย มีพงสีเท้า มีใครเคยไปทางนี้ไหม ขอบคุณสำหรับคุณลูก้า ทางนี้ไปไม่ได้ ไปอีกทาง ไปอีกทาง ทางนี้ไป ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย อ๋อ มันวน มันวน อันนี้มันวน ใต้นี้ไม่มีอะไร ใต้นี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้วมันคืออะไร ขึ้นฝั่งก่อน อุ้ยไม่ เราเข้าไปที่โรงแรมกันเลยอุ้ยมีแมคโดนัลล์ด้วย โหคนสร้างดีจังโอ้ เฮ้ยเข้าไปในแมคโดนัลล์ดีกว่าอยากกินข้าว หิว หิว เฮ้ย ข้างหลังนี้เป็นอะไรอ่ะ ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ด้วย อุ้ย สถานที่นอกแมป <laughs> เฮ้ยข้างหน้าก็มี เฮ้ยคนสร้างสร้างรายละเอียดเยอะมากเลย ดึง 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 ไปเถอะค่ะ <laughs> ที่ได้ขึ้น เอ้ยใครที่ได้ลงบ่อนี้ไม่มีวันกลับขึ้นมาได้อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ นี่ได้แค่ไหน ไปโรงแรมเถอะ นี่อันนี้อะไรอ่ะ ตรงนี้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ไปเข้าโรงแรมกัน อุ้ย นี่ดีนี่ดีกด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  แล้วชอบหมากดหมา เนี่ยหมาใส่หัว อะไร ลาลาลาไปเถอะ ขอบคุณสำหรับคนดูค่ะ ไอขึ้น นี่อันนี้แซนด์วิชเหรอ อุ้ยอันนี้ชอบชอบ ที่พักดาดฟ้า กินเถอะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะทุกคน แต่งหน้า ใช้เงินไปกี่บาทเนี่ย อันนี้เป็นโรงแรมนะ โรงแรม เป็นแค่โรงแรมนะคะ มันมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นโรงแรม size mini นี่แต่ก็ดีนะ เขาสร้างมาดีมากเลย ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ เฮ้ยมันมีโรงแรมเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นห้องครัว งั้นเดี๋ยวเราไปดู มาดูตรงนี้ก่อน หยิบของฟรีก่อน ของฟรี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 ฟรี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  ไปเถอะค่ะ ของฟรีมีในโลก อันนี้สามารถดูได้ทุกคนเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม อุ้ยเขาให้เราขึ้นไป อย่างนี้เหรอ อุ้ย ชั้นสองข้างบน เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ย อันนี้ดีมากเลย อันนี้ดีมาก อันนี้นึกมาก ห้องเล่นเกม บุ้ย ห้องเล่นเกม อันนี้เป็นห้องแต่งหน้า โอเค สำรวจ อันนี้ดี ใครสร้าง confirm อนาคตแจ่มใส วิตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ สิ่งก่อสร้าง อุ้ย ฮะ เราไปตักน้ำกันค่ะ นี่นะ แก้วไม่มีน้ำ แก้วไม่มีน้ำ อันนี้แก้วไม่มีน้ำ ไปตักน้ำกันค่ะ ชุบชุบ ได้น้ำและดื่ม อร่อย confirm อร่อยมากค่ะ อันนี้มีแล้วเราไปมาแล้ว อันนี้ไปมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ไป อันนี้เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบน อันนี้เป็นโต๊ะ เป็นที่ทานอาหารโรงเรียนเหรอ เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียน อันนี้เป็นฟาสต์ฟู้ด วิห้องน้ำชาย เออห้องน้ำหญิงก็ห้องน้ำชาย แล้วอันไหนห้องน้ำหญิงอันไหนห้องน้ำชาย อันนี้น่าจะห้องน้ำชายอันนี้น่าจะห้องน้ำหญิง มั้งนะ ขึ้นไปข้างบนเลยกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นทีอุ๊ยอันนี้เป็นห้อง เออดีมาก อุ๊ย มีตู้ล็อกเกอร์ ห้อง อันนี้ห้องพักครูใช่ไหม อ๋อ ห้องเรียนคอมว้าว อันนี้ห้องเรียนธรรมดา ห้องเรียนธรรมดาไม่ใช่ห้องเรียนคอม เข้าไปลึกอีก ก็เป็นห้องเรียนเหมือนกัน อันนี้เรา ชอบที่สุดห้องเรียนคอม เป็นห้องปกครอง ห้องปกครอง ไปเถอะโรงเรียนไม่มีอะไรแล้ว โรงเรียนไม่มีอะไรแล้วจ้า อีสนามฟุตบอล ปราอุ้ย อย่าเข้าอย่าเข้า ไปไป เย้ เย้ ขอนัด เย้ ขึ้นเถอะขึ้นเถอะ รางวัลสำหรับคนเก่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นเกมไอ้นี่กันนะคะเล่นเกมโรบอก พรุ่งนี้เราเล่นเกมโรบอกกันนะ อันนี้คือ เราขอพอเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้มาต่อกันใหม่นะบ๊ายบายกด subscribe ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยบ๊ายบายค่ะ